เฮ้ย อะไรเนี่ยโรงเรียนหรรษาขอเชิญให้นักเรียนเข้ารับวัคซีนณโรงพยาบาลหรรษาเพื่อเป็นการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก่อนการเริ่มเรียนในปีการศึกษาใหม่ต้องไปฉีดวัคซีนเหรอต้องไปบอกเพื่อนละ ทุกคนมีเรื่องจะบอกมานี่ แพร ทำอะไรอยู่
แอบดู
แล้วดูป้าพยาบาลแกทำไมเนี่ย
ป้าวันนาสายโหดดูดิกลับมาแล้วเนี่ย ป้าวันนาคนเดิมเลย
ป้าวันนาค่ะโหดสุดเนี้ยบพี่เป็นพยาบาลประจำโรงเรียนแล้วด้วยนะ
เฮ้ย นั่นไงแกหันมามองแล้วอะ
เลิกมองก่อนมีอะไรจะมาบอกเห็นป้ายที่โรงเรียนยังบอกว่าพวกเราทุกคนอาจจะต้องฉีดวัคซีนก่อนเข้าเรียนนะ
วัคซีน
ใช่อะ
ตอนนี้ทันไหมอะ
คนแรกเข้ามา
ไม่เธอไปก่อน
ไม่มันนี่เลย
ไม่เธอไปก่อนไม่เอาไม่เอาเธอไปก่อนไม่เธออะ
เลย
ประเภทของคนฉีดวัคซีน ตื่นเต้น
นั่ง จับมาแล้วป้าจะทำยังไงเนี่ยเป็นอะไร
หนูหนูตื่นเต้นค่ะ
ฉีดยาไม่ใช่กระโดดประจีจำ ถกเสื้อ นิ่งๆ เสร็จแล้ว น้ำอะไรเนี่ยฮะ
หนูน่าจะฉี่แตกมั้งคะ
ไร้ความรู้สึก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า ฉีดวัคซีนนะเจ็บนิดนึงนะ
ค่ะ
เปิดแขน เจ็บนิดนึงนะ
ค่ะ ฉีดเลยค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ แบบไม่เห็นจะเจ็บเลยค่ะถอดออกก็ได้นะคะ งั้นหนูฝากเลยนะคะป้ายพยาบาล
เก็บอาการ
สวัสดีครับป้าพยาบาล
หวัดดีหวัดดี
เนี่ยครับ โอ้ย อุ้ย
กลัวเหรอ
เปล่าครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่ขอบคุณกันหน่อยเหรอ
ขอบคุณครับ อ้ายเจ็บอ้ายเจ็บอ้าย วะไม่เห็นจะเจ็บเมื่อกี้แสดงทดลองเราเฉยๆเห็นไหมไม่เจ็บ โอ้ยโคตรเจ็บ
บ้าจี้
เปิดแขนเสื้อขึ้น <laughs> หยุดหัวเราะได้แล้ว พาพยาบาลหัวเราะไปด้วยเลย เป็นอะไรมากไหมเนี่ยฮะเราเนี่ยฮะ
โอ้ยมาที่ เขามา
คนต่อไป
โอเวอร์
สวัสดีครับป้าพยาบาลมาเลยครับ โอ๊ยป้า ป้าทำเบาๆหน่อยครับผมเจ็บ
ป้ายังไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรเลย
เฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ยป้าเบาๆนะป้า
ถ้าเราอยู่ไม่นิ่งอะมันจะเจ็บ
โอ้ยอา อา
เสร็จแล้ว
เออ อา แม่
หลักการเยอะ
สวัสดีค่ะป้าพยาบาล วันนี้ฉีดวัคซีนหนูใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
แล้ววัคซีนเนี่ยเป็นเชื้อเป็นหรือเชื้อตายคะ
มันเป็นเชื้อ
อ๋อ เชื้อตายใช่ไหมคะหนูไปศึกษาหามาแล้วอ๋อแต่รู้ไหมคะพอดีหนูไปอ่านศึกษาเพิ่มเติมแล้วว่าการฉีดวัคซีนอะ เขาก็เลยแนะนำว่าวัคซีนตัวนี้มันดีจริง
ใช่จ้าเสร็จแล้วจ้า
เนี่ยแล้วก็มันก็จะช่วยการการการกระตุ้นสร้าง
ไปจ้า
memory cell ในในตัวแล้วก็และจริงๆนะคะ
คนต่อไป
อยู่ไม่นิ่ง
มาฉีดวัคซีนค่ะ
ถ้าจะฉีดต้องนั่งนิ่งๆนะ
โอเคได้ค่ะ แป๊บนึงนะหมอโอ๊ยแป๊บนึงค่ะ คือแป๊บนึงค่ะ มัน
ปรีนค่ะ ไอเจ็บนะ อยู่ไม่นิ่งล่ะเห็นไหมเข็มมันหลุดเลย
ฮะเข็มหลุด
ยายังไม่เข้าเนื้อเลยนะต้องฉีดใหม่ ฮะ อยู่นิ่งๆนะจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวหลายครั้ง
A few moments later.
เข็มนี้เข็มนี้เสร็จแล้ว
ทำไมมันเยอะจังคะเนี่ย
อายุไม่แน่ไงมันจะได้สักเข็มนึงอะรู้ไหมเนี่ยเข็มอะมันต้องเสียไว้ตั้งกี่เข็มฮะรู้หรือเปล่า
ต้องการกำลังใจ
ไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เธอเอง
เธออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ
อืม อยู่ข้างเธอเอง
พร้อมยังจะฉีดแล้ว
ฉันควรจับแรงเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะพยาบาล ไปแกเสร็จแล้วแฮ ไป แก เป็นไรอ่ะ
รีบมาให้ไปโรงพยาบาลเร็วเธอน่าจะรัดคอเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
คิดเยอะ
ถึงคิวแกแล้วไปเร็ว
ฉันแล้วเหรอ ยังไม่ทันเตรียมตัวเลยอะบัว
เออดิไปเร็ว
โอ้ย โอเคครับไปมึงครับ
คนต่อไปอยู่ไหนมาเร็ว
มาแล้วครับ สวัสดีครับ
มา
ป้าล้างมือหรือยังครับ
ล้างแล้วสิเปิดเสื้อขึ้น
ป้าพยาบาลจะเช็ดอะไรให้เราอ่ะ จะเป็นน้ำเกลือหรือว่าแอลกอฮอล์อ่ะ ถ้าเป็นแอลกอฮอล์อ่ะ มันจะสะอาดพอไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับป้าพยาบาล ที่เช็ดเนี่ยมันสะอาดไหมครับป้าพยาบาล
โอ๊ยอย่าคิดให้มันเยอะเลยมีฉีดก็ฉีดไป
เดี๋ยวก่อนป้า แล้วแอลกอฮอล์นี่มันสะอาดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไหมอ่ะ
สะอาดสิ
แล้วจะฉีดวัคซีนตัวไหนให้เราเนี่ย
ก็ฉีดวัคซีนสำหรับเด็กนั่นแหละไม่อันตรายอย่าพูดเยอะ
อย่าเพิ่งฉีด
เรียบร้อยเรียกคนต่อไปมาให้ด้วยนะ
โอ้ยเจ็บอะ ไปเร็วคนต่อไปไปเร็ว
ไม่อยากฉีด
ถ้าไม่ฉีดได้ไหมคะ
ไม่ได้ มาตรการโรงเรียนพูดว่ายังไงเขาให้ฉีดทุกคน
แต่หนูไม่อยากฉีดอะค่ะ
ถ้าจะเรียนโรงเรียนนี้ก็ต้องฉีด
งั้นถ้าหนูลาออกหนูก็ไม่ต้องฉีดสิคะ แต่เขียนไปแล้วเอาไม่ได้
เสียใจอยู่เรียนไหนก็ต้องฉีด มานั่ง
ไม่ฉีด ไม่ฉีด
กลัวตาย
จะฉีดแล้วฉันตายไหมเนี่ยขนาดพีชฉีดยังสภาพแย่ขนาดนี้เลยอะ ฉันจะตายไหมเนี่ย
คนต่อไปรอเราอยู่
ไม่อยากตายเลยไม่อยากตายเลยอะไม่อยากตาย หนูยังไม่อยากตายอะหนูยังไม่อยากตายอะหนูยังไม่อยากตายหนูยังไม่อยากตายหนูยังอยากเรียนหนังสืออยู่อะไม่อยากได้ไหมคะเออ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 
มันจะไม่ตายด้วยอย่างนี้หรอกมันจะตายด้วยมือพยาบาลนี่แหละ
เลือดออกเลยอ่ะ อ๋อ ไปอ่ะ หนูตายแน่เลยอ่ะหนูจะมีชีวิตอยู่อีกกี่วันอ่ะหนูจะมีชีวิตอยู่อีกกี่วันอ่ะ
เสร็จแล้ว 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 เสร็จแล้วไป
ตายแล้ว
พ่อเป็นศัตรูกับหมอ
ลูกลูกต้องฉีดวัคซีนนะลูกนะ
ว้าพ่อ
โอ้ยไม่ต้องกลัวนั่งก่อนนั่งก่อน ใจเย็นๆนะลูกนะ เอาคุณ
โอ้ยคุณพ่อออกไปค่ะจะฉีดวัคซีนเด็ก ไอ้สมศักดิ์
ยายวันนานี่แกเองเหรอ
พ่อรู้จักกับป้าพยาบาลวันนาด้วยเหรอครับ
รู้จักดีเลยแหละกับยายวันนาคนนี้อ่ะ
ทำไมแกมีปัญหาอะไรกับฉันฮะสมศักดิ์รู้จะไม่จบฮะ
ปากจัดตั้งแต่เด็กจนแก่เลยนะยายวันนา
พ่อเนี่ยห้องเดียวกับป้าวันนาเหรอครับ
ใช่
ไม่ใช่เพื่อนนะแต่เป็นคู่กัดกัน
นี่ลูกแกเหรอเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรกับลูกฉันฮะ
จะแค่จับหัวน่ะ มามาฉีดจริงๆกันนะเขาให้ฉีดเข็มนี้แต่อย่างลูกแกนะเอาเข็มนี้ไปเลย
พ่อช่วยผมด้วย
ไม่เป็นไรเราอะผู้ชายแข็งแกร่งไม่ต้องกลัว
อุ้ยโอ้ย
นิ่งๆนะไม่ต้องขยับ ไอ้สมศักดิ์
บอๆเว้ยลูกฉันเฮ้ยเฮ้ย บอๆหน่อยลูกฉันเว้ย
แล้วทำไมอะแก
แหมพาลูก
ไม่มีลูกอ่ะ
โอ้ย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 
ลูกพ่อเป็นไงบ้างลูกพ่อ เจ็บไหม โอ้ยทำเบาๆหน่อยสิวันหน้าไปลูกไปเสร็จแล้วแล้วไปดีกว่า
เดี๋ยวบัตเตอร์ครับพ่อ
โอ้ย
โอ้ย
ไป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 รีบออกไปเถอะ
ดีมไม่ต้องรับคนปากเสียอย่างแก
ทีหลังก็ไม่ต้องมาแล้วหรอกเนี่ย
ไปแกไป
ที่ใส่เกียร์แต่ไหนนั่นแหละ
ไปไปเลย
คนรวย
สวัสดีป้า
เรียกป้าเหรอ
มีปัญหาอะไรป้า
โอ้ เรียกป้าก็ได้จ้าเรียกยายก็ดีอ่ะเรียกยายเลยจ้ะลูกเรียกยายเลย
เอาวัคซีนที่ดีที่สุดที่ไม่เหมือนเพื่อนอะเท่าไหร่ก็จ่าย
ได้จ้ะมีตัวนี้วัคซีนตัวนี้ดีมากไม่มีใครได้ฉีดเลยนะตัวนี้
โอ้โห เงินซื้อทุกอย่างเลย
ถกแขนขึ้นเลยจ้ะมา
อย่าให้เจ็บนะถ้าเจ็บอะจะไม่จ่ายสักบาทเลย
ไม่เจ็บเลยจ้ะเนี่ยพยาบาลเป็นพยาบาลที่มือเบาที่สุดในโลกเลยจ้ะลูกถือแขนเสื้อหน่อยเร็ว
ถือให้หน่อยดิป้ามือไม่ว่างถือเงินอยู่
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะโอเคอืมฉีดแล้วนะจ๊ะ โอเคจ้าป้ามือเบาไหม
ใช้ได้ป่ะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เอาตังค์ไปเลย เอาเพิ่มอีกไหม
เอาเพิ่มอีกจ้ะเอาเพิ่มอีก
ได้ เอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปปล้นธนาเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปถอนเงินธนาคารใหม่
อ๋อ อ๋อ ไปเถอะอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะลืมติดปลาสเตอร์ให้จ้า โอเคเรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ